กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการกันคิวเลอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องฟิวคุงนะฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงกดอัดแป๊บ อ่ะสวัสดีครับทุกคนนี่อยู่ช่องผมเองนะฮะโอเค
โอ้โห นี่ดูผมปรับอะไรเนี่ย ภาพเนี่ย ดู เนี่ยดู
อันนี้ อะไร
ผมปรับภาพ ultra นะครับ
เออผมก็ปรับภาพ ultra แล้วทุกคน
ดูเอาไว้ มา
คอมมันแรงอ่ะจะทำยังไงอ่ะ
เล่นกันภาพจะสวยขนาดไหน เฮ้ยเราเลือก
อืม
map ก่อน เดี๋ยวเป็นอย่างตาที่แล้ว ไม่ชิน map
เออเอา map แรกก่อนอ่ะเอา map แรกก่อน
โอเค เราเล่นเป็นแต่ map แรก
เล่นตาเดียวก่อนวะเดี๋ยวถ้าเล่นสองตาเดี๋ยวคลิปจะนานเกิน
ตาเดียว
โอเค คลิปนี้อาจจะไม่พูดมากนะครับ
ไม่พูดมากครับ ใครด่าแบนเหมือนเดิมนะครับ
ใจเย็นเกิน
ใครด่าแบนทำไม คุณไม่มีสิทธิ์มาด่าผม
ฮะ เมื่อไหร่เข้าเกมวะเอ๊ะ
ใจเย็นๆดิ ยังไม่ถึง 30 วิเลย
ดูเพื่อน ดูตัวละครเพื่อนผมดิทุกคน ตุงเลยดูตุงดีอ่ะ
ผมจะปาระเบิดอัดหน้ามึง
เฮ้ยเมื่อไหร่เข้าเกมวะ40 ปีแล้วนะเฮ้ย
ดูดูดึง
นี่ผมใช้ GeForce Experience นะฮะหลังจากที่ใช้ Action มา 4-5 คลิปแล้ว
ขี้เกียจเสียตังค์ซื้อ
เออนี่แหละโปรแกรมแท้
ประเดิม
GeForce Experience แค่ซื้อการ์ดจอ GTX 1เอ้ยอะไรนะ650ขึ้นไปอ่ะ
650ถ้า1050นั่นเกินไป
โอ้ยเข้าใช้วะเอ้ยลองกด cancel ดิ เอามา
เอาไอ้สัตว์
ใช้ช้าเหรอวะ อ่ะ คลิปนี้ได้อ่านปะเนี่ยยา
ลองเปลี่ยนแมปอื่นไหมแมปทะเลทราย
เออ map อื่นดีกว่าว่ะ map นี้ช้าว่ะทุกคน
แรนดอมอ่ะจะเร็ว
เออว่า random map ดีกว่า
เฮ้ยถ้าไปโผล่ด่านหิมะกูไม่เอา <laughs> ไม่รอดนะ
เออ random map ดีกว่ามันจะเล่นเร็วๆ
ตายแน่ตายแน่
เดี๋ยวคลิปแม่งยาวเนี่ยยาวตรงที่หา map เนี่ย
โผล่ด่านหิมะโผล่ด่านหิมะตาย
แล้วก็ไปเป็นกลุ่มไง ก็อาจจะเล่นแบบกากๆหน่อยนะฮะเออก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะเกมนะ
ใครด่าแบน
อีกแล้วเหรอ
เออ คลิปต่อไปอัดคำไรปะ
เออเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจทำอะไรฮะ เดี๋ยวลงวันนี้เลยทั้งสองคลิปนะเออ
ใคร อยากให้ผมนะรีวิวโต๊ะคอมผมนะฮะกดไลค์เยอะๆฮะกดไลค์เยอะๆขอแค่10ไลค์พอ
เยอะๆ
เฮ้ยแล้วฟิวจะทำไหมขอกี่ไลค์
ขอ5 ไลค์พอนะ
เออ เฮ้ยเราเอา5ไลค์เหมือนกันดีกว่ามันจะได้เป็นไปได้
นี่เขาบอก24 วิอันนี้มัน44แปลกๆละ
กวนตีน
เฮ้ยแต่ช้าจังอ่ะ
นี่ไง
มาแล้ว <laughs> มึงเข้ามาเดี๋ยวตกใจเดี๋ยว
นี่ไง
เอา
มาแล้วไอ้
<laughs>
ไม่เปิดแมปกดตัวอะไรวะ
เปิดแมปกด M กด M
ไอ้เหี้ย ไม่จริงมันไม่จริงฟิล
อะไร อะไร
มันเป็นไปไม่ได้
อะไรเป็นไปไม่ได้อะไร
ที่เราจะมาอยู่แบบนี้
ชิวๆชิวๆ
ชิวส้นตีนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมคนมันน้อยจังวะ เดี๋ยวแปลกๆว่ะคนน้อยจัง
เฮ้ยคนน้อยดี
เอ้าไม่คนน้อยว่ะดูเลขข้างบนดิ98แล้วนะ
ฟิลเลือกที่ลงเองนะ
โอ้โห ไอ้กูมาไว้อีกเย็ดแหม
ฟิลเลือกที่ลงเองนะเดี๋ยวเผื่อโชคดีไปเพื่อน
อันนี้คืออะไรทุกคนอ๋อ โอเคโอเค
ให้ฟิลจำปี้มะเขือปอกแปะไหม
ไม่รู้อ่ะมันกด mark ไงกด spacebar เหรอ ทุกคนกด mark ไม่ได้ว่ะ
กดคลิกซ้ายกดคลิกซ้ายนะ
อ๋อซ้ายเอาตรงนั้นแหละเซเมนแฟ
ไอ้เหี้ยคนเยอะแน่นอน
เออว่ะเออตรงนี้แล้วกันเอาวะ เออ
เฮ้ย
หนึ่ง สอง
สองสาม
สาม เปิบเรียบร้อยโอเคโอเค วาคาโนภูเขาไฟเหรอ โห นี่กูจะไปหาที่ตายเหรออย่า
ไปหาใครยุทธไง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาคนละเรื่องคนละเรื่อง มีคนลงเยอะไหมวะ
เรากำลังเข้าสู่ทะเลในเกมไลน์
เอ้ยเฮ้ย
คนโง่จะไม่รู้ว่าพวกเราพูดอะไรนะครับ
อยู่เป็นกลุ่มกันอยู่เป็นกลุ่มกันไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
แยกกันเดี๋ยวตาย เดี๋ยวดูดิว่ามีคนลงมาปะไม่มีไม่มีหรือมีวะ
เฮ้ยฟิล
อะไร
เราเลือกที่ถูกว่ะหมู่บ้านร้างแห่งในตำนาน
เออมีคนลงมาว่ะหนึ่งคนหนึ่งคน โอเค
เย็ดเราสองมันหนึ่ง
เออมาดิกระโดด เอ้ยกระโดดข้ามได้เกือบตายแล้วกู มาเสี่ยงตายเหี้ยอะไรตรงเนี้ยเนี่ย โอเคทุกคนจัดไป
อย่าลงบ้านหลังใหญ่เว้ยไม่งั้นมึงจะตาย
คอสโบ เฮ้ยลูกซองว่ะ ลูกซอง
คอสโบอย่าเล่น
โห เออ อย่าเล่นเลยว่ะมันไม่ค่อยดี เออ reload
กูรู้สึกว่ามันไม่ได้มีแค่คนเดียวแล้วว่ะ
เชี่ยละ
ทำไมกูรู้สึกอย่างนั้นวะ
ผมขอทิ้งคานะครับทุกคนไม่ชอบเล่นคา
ไม่ชอบเล่นรถอ่ะ
เฮ้ย เล่นมุกแปลกๆเนาะ โอเค
มา เราไปล่อนอยู่ในอากาศอยู่ตั้งนาน
เอ้ย ทุกคนถ้าเห็นผมเล่นกากๆก็ขอโทษนะฮะไม่ค่อยเล่นนาน
ไม่ค่อยได้เล่น
ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะจะพูดอย่างนั้นก็ดีอ่ะ
ลูกซองระยะไกลนะฮะ
หมู่บ้านร้างของเยอะจริงๆเว้ยโหไม่น่าพูดเลยของเยอะ
โอ้กูเก็บของจากพื้นอ่ะก็ได้ดี
เออ
ยังได้ของดีเลย เอาปืนรัวมา
โอ้ยบันไดบ้าต้องปีนวะ
อ้าว
เอา
หยิบกระสุนผิด
เอา โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้กูรู้สึกกูเล่นกากวะ
เดี๋ยวทิ้งกระสุน9 มม.ก่อน
ขอโทษนะครับทุกคนที่เห็นผมเล่นกากๆบางคนก็แบบกัดนิ้วจนแบบเล็บนี่ขาดเลยไอ้นี่มึงเล่นไม่เป็นมึงยังเล่นอีกเหรอ
เฮ้ย
<laughs> ขอโทษนะฮะ
มันไม่มีสิทธิ์มาด่าเราเว้ยคนอื่นเพราะคุณไม่ใช่พ่อผม
อันนี้อัดด้วยหน้าจอ144 เฮิร์ตซ์นะฮะลื่นปะน่าจะลื่นเนาะ ลูกซองว่ะ
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย จะเอาปืนลูกซองไปใช้หรือว่า จะเอาปืนกลดีวะ
บางคนอาจจะแบบ ติดภาพผมไปแล้วนะว่าคอมผมกากอันนี้เปลี่ยนคำซะ
เฮ้ยอันนี้ M24 ไม่เอา
เฮ้ยก่ออะไรอ่ะ มาตอนนี้ใช้ก่ออะไรอยู่อ่ะ เมื่อกี้ก่ออะไรวะ เอ้าไม่มีเหรอเมื่อกี้ไม่ใช้นี่หว่า กระสุนเจอแต่กระสุนนี้ว่ะ
ทำไมไม่มีใครลงเลยวะแถวนี้
โอ้ย ก็เอาไม่ดีแล้วดีแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาก็ยีสงสัยไง มีอะไรมีด
มันก็แปลกๆนะ ว่าต้องมีคนลงบ้างอยู่วะซันเดย์
ของดีจะตาย
ว่าไหม
ของดีจะตายดูดิ
ฟาร์มรัวๆเลยตอนเนี้ยเฮ้ยก่อสามออกมา
ทำไมกูเจอแค่เกาะ2ตามพื้นเองวะ
ของดีว่ะ
เกาะ2แม่งเกลื่อนแมปเลยนะเว้ยในเนี้ย
โอเค ไม่มีอะไรเลยมียาเขามียาเอามาเลยเอามา
ถ้าจะพูดหยาบก็ขออภัยนะเพราะเราเป็นคนสถุน
อุ้ยเผลอกดยิง
กูตกใจหมดเลย เอ้ย
ปืนมันลั่นปืนมันลั่น ระเบิดระเบิดโอเค ไม่รู้จะที่หนึ่งมั้นี่ แมปมันใหญ่นะแมปเนี้ยเอาจริงๆอ่ะมันก็เลยฆ่ากันยากเนี่ย นี่ใส่ได้เอามา
ยกเว้นเราไปห้าว
ไปห้าวจะตายอ่ะ เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่ามีคนปะ
เจอแต่ก่อมันยังไม่เจอหมวกเลยอ่ะ หาที่คุ้มหัวไอฟิวมีคนยิงกันเว้ย มันไม่ได้ลงตามเราแค่คนเดียวแล้วล่ะเพื่อน
เชียร์เอ้ยเพื่อน เสียวอ่ะอยู่ข้างกันดิ อยู่ไหน
เดี๋ยวกูทิ้งปืนก่อน
เอา
เอาปืนอื่นดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย standing block เฉย
มันดีกว่าปืนลูกซอง
PUBG มันเป็นเกมภาพไม่ค่อยสวยมากทุกคน มันก็สวยอยู่อ่ะมีกระสุนเขียวไหมวะแถวเนี้ย กูไม่ค่อยเจอเลยวะ
ผมใช้กระสุนน้ำตาลกับกระสุนฟ้า
เฮ้ยเนี่ยเขียว โอเค ไม่มีเลยบ้านนี้
ปืนนี้ 10 นัดแต่มันก็รัวดี
โล่ง
เฮ้ยอันนี้กระสุนเทานี่หว่า
ไม่มีคนเลยอ่ะ
เฮ้ยกระสุนฟ้า
เดี๋ยวต้องหารถละ
ของเยอะจริงๆเลย
เอ้ย เราอยู่นอกวงว่ะซันเดย์ เวน
เลดโซน
แมปอยู่ตรงไหนโอ้อีกไกลแล้วว่ะกว่าไปถึง ในโซนอ่ะ
ว้าวดูนั่นสิ
ว้าว ของสาม ไม่มีเลยว่ะ
เฮ้ยเจอเกาะสามเหรอเมื่อกี้
เจอคน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้สวย
เจอเกาะสามเหรอเมื่อกี้
โอ้ เออเจอแล้วดีนะที่กูนึกว่ามึงไอ้ซันเดย์เหี้ยตกใจหมดเลย
เกาะสามเกาะสามอยู่ไหนวะ
ปอสามเนี่ยเอาดิของมันอะมีแต่กอหนึ่ง มันมีกระสุนฟ้าเอาดิ
มีกระสุนฟ้า
อุ้ยเกือบแล้วกูนึกว่ามึงนั่นน่ะเมื่อกี้
เชี่ยมึงนึกได้ไงว่าเป็นกู
เชี่ยตกใจหมดเลยมึงต้องใส่กางเกงในตัวเดียวนี่หว่าลืมเลย
น่ะมึงจำสารรูปใหม่กูนะ
โอเค
ไปขโมยเสื้อผ้ามันใส่ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเราจะใกล้ เนี่ย รู้เปล่าว่าแมปเนี้ยมันแทบไม่มีรถเลยนะเว้ย
เหรอ เวน
ใช่
มันก็มีอยู่ กูรู้ว่าคุณ
เยสได้ตะโขบคูณ4
เชี่ยตอนนี้เริ่มอันตรายแล้วเฮ้ยเลโซนไอ้เชี่ยเอ้ย
มึงก็ออกนอกเลดโซนก่อนดิ
เอาดิรออะไรอ่ะ
ระเบิดนะ
เอาก็ออกดิครับมา
เกาะแห่งอาคายุทธ
กูอยู่ที่นี่แหละโอ้โหกระสุนเขียว
ไม่มีกระสุนเทาเปล่า
ไม่มีเลย แม่งโคตรเยอะอะมาทีมก็มารัวๆเลย
โหกระสุนฟ้ากู 300นัดแล้วน่ะ
เออ เฮ้ยเจอนี่ อันนี้ก่อน แบนเดจ
เฮ้ยฟิวไม่ฮิวเหรอฮิวเลยมึงอะ
แป๊บ ฮิวอยู่ อะไร
กระสุนฟ้าทำไมหาง่ายเหลือเกินเฮ้ยเกาะสาม
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงระเบิดที่ลงมาจากอันนั้นไง
อ๋อ
เฮ้ยกูได้กระทะละเฮ้ยกระสุนเขียวอีก
สีเขียวอ่ะ
กระสุนฟ้า500นัดแล้วฟิว
โอ้สองกูมีแค่200กูก็พอละ
โอ้จบเกมใช้ได้ยังจบเกมอ่ะ500นัดอ่ะ
ต่อไปลูกซอง เฮ้ยลูกซอง โอ้โห โอ้ยระเบิดว่ะหลบก่อนหลบก่อนไอ้ซันเดย์
นี่มา
เอา มาแล้ว ไม่มีใครนะอย่านะ เดินโล่งๆแบบนี้น่ากลัวนะเนี่ย
ฮันแน่ฮันแน่ชอบเร่งเครื่องมาแล้ว
มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับฮัลโหล ไปมีใครปะวะออกมาดิ
เฮ้ย
โคตรเงียบเลย
รู้แล้วว่าทำไมไม่มีใครลง ต้องว่ายน้ำเหรอวะ
ทำไม ฮะ โอ้ยแมวน่ะขี้เกียจวะไอ้เหี้ย
เสียใจด้วย มีคนเปล่า
เฮ้ยชิบหาย
รีบไป
มีเปล่า
รีบไป เนี่ย มันบอกให้ว่ายน้ำเหรอเพื่อน
โอ้ my god มีสะพานตรงนู้นน่ะ
นี่
ไกลว่ะ
นี่
ไป
นี่ต้องว่ายไปลงนู้น
เอาปะ เออไปดิเอาปะล่ะโดดปะล่ะ โอ้เฮ้ยมีคนยิง เชี่ย
ฟิวดำน้ำ กระโดดดำน้ำ
มีคน
กระโดดดำน้ำ
สวย สวยมันแตกแล้วมันแตกแล้วโหฆ่าโคตรง่ายเลย โอ้
กูลงน้ำมาแล้วไง มึงบอกหลังกูกระโดดลงน้ำมาแล้วไง
โหของ มาจีจีดูดกระโดดลงแล้วเว้ยน้ำ ดำขึ้นดีอ่ะเอ้ยดำลงนิดนึง เออเอ้ย โอ้ my god ว้าวค่ายสองคนละทุกคนอันนี้ฆ่าแบบฟุกๆนะเออ เลือดมันน้อยอ่ะ
ในปราสาทนั้นน่าจะมีคนเว้ย
ปราสาทดิสนีย์แลนด์
นี่แลนด์พ่องดิ ล้างขนาดเนี้ย มา ฟิว
ไหน
ว่ายน้ำแบบนี้
รอกูก่อน ไหนดำน้ำ
ถอยหลัง ว่ายน้ำถอยหลัง
เพื่อ
เท่
โอ้ เดี๋ยว EP หน้าๆเดี๋ยวเราจะลงแบบ GTA อะไรพวกนี้นะทุกคนเออ
เฮ้ย GTA ออนไลน์ด้วยเล่นด้วยกัน
เดี๋ยวเราเล่นกับเพื่อนเราเนี่ยกันคิลเลอร์นะ
ปรับสุดแม่งทุกอย่างเลย
กูไม่ปรับสุดหรอกยี่ยาเดี๋ยวกูไปปรับย่าลงแป๊บแม่งเดี๋ยวกระตุก
กูปรับสุดทุกอย่างอ่ะ
อันนี้ผมไม่ใช้คอมนะทุกคนอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะใช่ผมไม่ใช้คอมเหรอ พกพายาก
เฮ้ย รถ ฟิว
เฮ้ยทำรับกูหน่อยดิ
มึงยังให้กูขับไปรับอีกเหรอวะ
อุ้ยเห็นไหมวะเฮียวงบีบ
ฟิว ขึ้นมา
โอ้ยติดเวละวงอยู่ตรงนั้นอะไปเลยไปเลยถอยหลัง โอ้
ไม่เป็นไร วง
มึงรีบขับเร็วๆใส่ในโตเลย
ใส่ในโตไงวะ
กดชิป
กดชิปไม่มี
เอาไม่มีเหรอโห
ชิบหายแล้วรถคันนี้ไม่มีในโต
มีนี่หว่ามีน้ำมันแต่ไม่มีในตัวเอ้ยไอ้ซันเดย์
Sorry sorry very much
โอ้โอเค วงหายบีบแล้วไปขับต่อไป
เฮ้ยรู้สึกว่าวงมันเป็นสีใสกว่าในโทรศัพท์อะ
เอาไม่ในคอมนี่ในคอมฮัลโหลพี่
นี่ภาพมันสวยไง ต้องชมดูหญ้าดิเดี๋ยวเราจะพาไปขับรถดูหญ้ากัน
ผมไปดูยาเฮ้ยจอดจอดจอดดิจอดจอดก่อนจอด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 เดี๋ยวกูไปเอารถคันนั้นดีกว่าวะ
เออกูไปแล้วนะ
ถ้ากูขับรถไปกับมึงนี่เดี๋ยวกูจะเป็นลมตายก่อน
นี่เดี๋ยวกูลงรถเดี๋ยวกูดูดิ เดี๋ยวกูใช้แมนเนตข้างบนรถได้ปะเนี่ย
ทำไมภายในรถมันเป็น texture แบบเพียวๆวะ
เดี๋ยวใช้แมนเนตกัน
เอาดื่มยาไม่ได้เฉยเลยอะไรวะ
เอ้า
ไป
ยากดปุ่มไหนวะ
ยากดปุ่มคลิกขวา
เฮ้ยเฮ้ยฟิว
ไม่ต้องกดปุ่มหรอกอะไร เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งยิงเอ้ยมีรถเหรอ ตรงไหนอะ
แตกหนึ่ง
อ้าวสวยโคตรเก่งแล้วอ่ะ เอ้ยนั่นไงอ่ะเออ
เห็นอะไรแวบๆวะเห็นอะไรแวบๆเหี้ยคนนี่หว่า
สวยงามสวยงาม
เฮ้ยนี่ไง First Aid
โอ้ยเชี่ยกูเสียวอ่ะกูปรับเป็น signal กูว่าเลยยิงแบบแปลกๆโอเค
เอา First Aid
burn ยางแล้วมันอ่ะอ๋อ burn ได้อ่ะนั่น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 
เอา First Aid ABS Holding ปุ่มไหน อันนี้ยิง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยหลบหลบหลังรถก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหนเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังข้างหลัง อยู่ไหนวะ นั่นไงนั่นไง สวย แตกปะเออ
แล้วใช้เมดคิดไงวะ
โอ้กดมึงกดแท็บแล้วมึงก็กดคลิกขวาตรงเมดคิดอะ
แท็บคลิกขวาคลิกขวาเออ
โอ้ยเชี่ยเฮ้ยอะไรวะ
ฟิวฟิว เฮ้ยทำไมรัวๆเลย
นั่นไงตรงนั้นอะข้างหน้ามึงอะอุ้ย แตกเฮ้ยไม่แตกวะ โอ้สวย โอ้
ไอ้เหี้ยเมดคิดหมด
โคตรยากเลย มีคิดหมดเหรอโอ
เฮ้ย้ดีนะยังมีตรงนี้อยู่
โอเคสวย
โหตอนนี้มือสั่นหมดเลย
ไอ้นี่ มียาปะวะไอ้หมอเนี่ยน่ะไอ้ตัวนั้นไม่มียา
ฟิวกูเจอกระสุนเขียวอ่ะ
เออเออมา
ไอ้ศพไอ้หมอนี่อ่ะ
เออ โหมีเอจี้สวยสวย มีกระสุนแดงตรงเนี้ยแล้วก็กระสุนฟ้าเฮ้ยมีใส่หน้ากากเลยเหรอโหหน้ากากกันแก๊ส
ไอ้กระสุนฟ้ากูไม่เอาแล้ว กูขอ
เชี่ย ชิบหายซันเดย์วง
แม่งเล่นมากไง
โอ้สวย
รถ
มา
กูนั่งกับมึงดีกว่า
กดชิปใส่ตัวไม่ได้เหรอวะกดชิปอะ
เออมันไม่มี
แบบวะ โถ่เอ้ย รถคันนี้แม่งกระโปงว่ะ
รีบเข้าวงแล้วรีบไปหาเมดคิดกันเลยป่ะ
อืม
ใกล้ตายแล้ว
เชื่อใจในการขับรถของผม ฝึกขับรถมาเยอะ
เชื่อใจในการยิงของผม ทำไมตอนที่เราเล่นกันคราวนั้นมันเทพกว่าตอนนี้วะเอ้ยมันเทพน้อยกว่าตอนนี้วะ
เออ เออแปลกๆว่ะ
ตอนนั้นคือฆ่าไม่ได้สักตัวเลยนะ
จอดบ้านนี้ก่อนเผื่อมียาอะไรพวกเนี้ย
กูต้องการหมวกอ่ะกูโดนยิงหัวนัดเดียวคือตายอ่ะคือจอดเลยอ่ะ
โอ้โหนี่หมวกเลเวลหนึ่งเอาดิ
เอาหมดอ่ะตอนเนี้ย
บ้านหลังเนี้ย ตอนนี้วงยังใหญ่อยู่ โอ้ยมีอะไรเนี่ยมียาบำอะไรวะชูกำลัง กินไปแฮป
เครื่องดื่มชูกำลังไม่ใช่เหรอ
อันนี้ยาอันนี้ยา มันมีเครื่องดื่มกับยาอันนี้กูดื่มยาเอ้ยกินยา
มียาเยอะมากเลยตอนนี้
เฮ้ย วันนี้มาจะได้แบบกันการดีดของปืน มีกระสุนอยู่100 นัดก็น่าจะพอนะ
ใช้เครื่องดื่มหน่อย
ตอนนี้กูพยายามไม่ใช้ยาเฮ้ยเจอเมคิดว่าซันเดย์มาเลย บ้านหลังเนี้ย โหกระสุนฟ้าอย่างเยอะโหไม่มีกระสุนเขียวเลย
กระสุนฟ้าไม่เอาแล้วมีอยู่400นัดเนี่ยคิดว่ามันพอไหมล่ะ
แม่งเอ้ย
พอจนเกินพอแล้ว
อู้เอ้ย ซันเดย์ข้างบนมีอันเนี้ยเกาะสอง
เกาะ2เอาทำไมกูมีเกาะ3
ตอนนี้มีคนไหม
แถวนี้ไม่มีเอ้ย
ไม่มีนะอุ้ย กูเผลอลั่นอีกแล้ว
ตกใจหมดเลย
เมาส์มันชอบไปโดนไอ้ตรงไอ้อะไรวะโน้ตบุ๊กเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังอันนี้กูอันนี้ไม่ลั่นละข้างหน้ากูเนี่ยคือแน่นอนตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะ
ตรงไหนตรงไหน
หาอยู่ ต้องมีดิ สวย
โอ้โอเค
สงสัยเลือดน้อยแน่นอนเลยมันตายเร็วนะ
ทำไมมึงฟุกเจอแต่คนเลือดน้อยวะทำไมกูฟุกเจอแต่คนเลือดเต็มเต็ม
โอ้ย เออเฮ้ยกระสุนเขียว จีจี ปึ๊บ
ระวังระวังให้ดีๆ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้ามีโอ้โหมีเสียงกระสุน3 คนเลยเหรอแต่เยอะจังวะ
เฮ้ย
กูว่าเข้าวงดีกว่าวะไปแล้ว
สู้ ฟิวเอารถมาขับไป
มีคนยิงแฟนกันเนี่ยตรงนู้นอ่ะ
หนีเลย
กูว่ากูแพ้วะเนี่ยตายแล้ว
ไม่ฟิวมึงไม่ฮิวล่ะ
อะไร เออว่ะ
เฮ้ย
มียานั้นอยู่ แบนเดดฮิวแป๊บ
ไปเลยวงบีบ
หายวงแรงได้แล้วว่ะโอ้โหแน่ใจอ่ะไปเลย
ไปเร็ว
อุ้ยเชี่ยเฮ้ย มึง ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้ว มาเดี๋ยวกูยิงมันเอง
อยู่ไหน
อยู่นู้นอ่ะ แตกสวยเดี๋ยวโดนวงบีบตายแล้ว
ฟิวไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไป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 เฮ้ยกูว่าเดินไปดีกว่าวะ
เฮ้ย
รถคงขับไม่ได้แล้ว
เดินไปก่อนเดี๋ยวกูรับเอง
อ่ะไปเลยไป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 
ฟิวยิง
เอ้ายิงเหรอ
ช่างแม่งเหอะ
ปล่อยแม่งตายไปเถอะเหี้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย โอ้
ขับรถแบบ The Fast
ยจะตายจะตายเชี่ยเชี่ยเชี่ยเร็วสเน่เร็วเร็วเร็วจะตายแล้ว
กูกลัวรถขับต่อไม่ได้
โอ้ โอ้ยจะตายเร็วเร็วซันเดย์เร็วเข้าวงเร็วเร็วเชี่ยเชี่ย
เชี่ยเชี่ย
มันฮิวไม่ได้อ่ะ
เชี่ย
กดฮิวเหรอ โอ้โอ้ลงก่อนลงก่อนลงลงลงเดี๋ยวกูจะลงรถไอ้เหี้ยจะฮิว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
รีบหนีเลย
โอ้
ไม่งั้นถ้าลงไปตรงนั้นอ่ะรถขับต่อไม่ได้แน่
เวน เออไปต่อ ตอนนี้เราฟุกไหวอ่ะเสือกฆ่าคนได้เยอะเฉย ฮัลโหล
ไอคนเมื่อกี้น่าเป็นบอทแหละที่เราเจอ
เออ มันเดินแบบแปลกๆว่ะ
บอท
อุ้ยเชี่ยลั่นอีกแล้ว ลั่นในสตูกูเห็นดิไอ้ยาว่ากูอยู่ตรงไหนน่ะนั่นไงเจอคนละอ้าวมันตายว่ะเรียบร้อย4 คิว ตายวิชจุด
เฮ้ย
เจอคนว่ะขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เดี๋ยวกูตามให้
เอ้ย ไหวแล้ววะเนี่ย
มีรอยตีนอยู่เอ้ยไม่ใช่รอยล้อ
มันเบรก อุ้ย
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ซันนี่ ยิงมันแต่
อุ้ย 2ตัว
โอ้ยกูตาย
อะไรวะเนี่ยคลิปนี้จบเลยนะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเลยนะ
จบคลิปแล้วครับทุกคนไม่ไหวแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบราย
กดติดตามด้วยครับทุกคนไปละ
ไอ้หน้าตูด